สำคัญพี่น้อง
สวัสดีครับวันนี้
กีฬาโอ้ตัวกันครับ
อยู่กับช่อง My Noob นะครับ
คุณสามารถ
วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวทองนะครับ
ยกตัวอย่างที่เห็นฟุตบอลครับฟุตบอลชายลงเล่นแล้ว
มี Dark สปริงเกอร์ถือหอก มี Big สปริงเกอร์แมนที่ปาไก่
จะไปเล่น
แล้วมีสปริงเกอร์วูแมน
วอลเลย์บอลก็ได้วอลเลย์บอลชายก็ได้
แล้วก็มีไททันสปริงเกอร์แมนเวอร์ชันไม่อัปเกรด
เป็นนั้นจะเป็นครับ
แล้วก็มี
พอเขา
ไอตัว Dark สปริงเกอร์
ทำสอนอไปตรวจสอบได้คือครับว่าเนี่ย
โอ้หลุดตัวหนึ่งไม่เป็นไร
ตำรวจหน้าที่ครับ
โหมด200นะครับ เพราะมันสีเหลืองเหมือนกัน
เนี่ยผมมาตรวจมาอยู่ที่ออฟฟิศครับที่อบตครับไม่ใช่ที่
โคตรเท่ นี่ผมจะเอา
ตอนนี้เมืองหลวงครับ
ตัวหอกสองตัว
อธิบายเนาะครับก็นักกีฬาบ้างครับ
เพราะว่าผมต้องอัพตัวนี้ก่อน
จำเชื่อว่าที่นั่น
ไม่ดีกว่าเอาตัวนี้ไหม
สรุปครับเรื่องของมันครับ
นี่
เราจะพูดว่าครับที่บอก
เพราะว่าผมต้องเก็บเงินซื้อตัวปลาไก่แล้วแหละ
เป็นอาหารเรื่องของ บวชพระหนึ่งรอบครับจะทางวันที่สองครับ2 เมษายนครับ
ไปหาวางตรงนี้ดีกว่า
2567จำนวนการเรียนสู่ขวัญบ้านครับ
มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมครับ จะรอดไหม
บุญบ้านเรานายสู่ขวัญบ้านครับ ฉลองปีใหม่ครับ วันที่10 ครับ
มาลุ้นกันว่าจะรอดไหมครับ
เมษายน 2567นะครับพี่น้องเตรียมพร้อมนะครับ
โหมดสีเหลือง 200 ยังรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
เป็นแขกที่ต่อไป อย่างได้ครับ
ต้องวาง
ประกาศมาเลยค่รับ
นี ถือ ลูกไก่
การหาการเวลาเรื่องการจะ
คูดาวกี่
ซึ่งผู้นะครับเนาะจะได้บริการทุนก็ได้
0.5 เฮ้ย จะเกินไปแล้วไหมครับ
ครอบครัวละ300 บาทครับ
สงสัยคุณต้องลบ ไอ้สองตัวนี้ออกแล้ว
มาถึงเป็นกันครับเดี๋ยวในเวลาของทุนว่าเป็นนั้นเป็นนั้นก็แล้วแต่ครับมันต้องอยู่ในเวลาแล้วครับ
ไปหวันไปหวันเลย โอเค เพราะว่าผมต้องอัพตัวนี้แล้วแหละ
ต้องบอกมาจากที่ต้องเข้าถึงเวลาส่วนมากครับ
อุ้ย อุ้ย
ผมจะเตรียมบุญบ้านครับ
เฮ้ย
หลายปีแล้ว
ใช้ได้อยู่นะครับ
จะได้แบบผู้ไปกัน
ใช้ได้
ที่เราครับ
โห
ประกาศไปเลยเป็นนั้นเราก็ประกาศไปเลยแต่ก็ไม่ยังไม่รู้
เริ่มมีตัวมาเยอะแล้ว แค่ไม่มีตัวฟาร์มตังสีทองเลย
ทุกคนครับบ้านเฮาอยู่ครอบครัว
นี่แค่ตัวสีทองเท่านั้น ใครอยากให้ผมมิ้นตัวอะไรและใช้โหมดสีอะไรก็ตามนะครับ
วันที่ เมษายนครับ
แต่ห้ามเลือกโหมดสี ห้ามเลือกสีม่วงนะครับ
เรื่องรับบาตาทุกคนบ้าน
เพราะผมไม่อยากเล่นโหมดสีม่วง มันยากมากเลยครับ
มันอยู่ได้ยากกันเลยนะครับหลายท่านอยู่ไปกันแน่ผู้สูงอายุนี่ประมาณ 20คนครับต้องลงรับผู้สูงอายุอีกครับ
อู้วงกว้างกว่าเก่า โอเค ใช้ได้
ต้องผลกับจะได้ ครับ แต่ที่เราไม่นั้นอยู่ตัวได้อยู่เรา เอาตามเข้าที่บัว
หรือว่าคุณจะพิมพ์แบบ
เอาเรื่องต้องการของท่าน
ตัว Cameraman และตัวระดับสีอะไรก็ได้
ตามของแต่เอาอยู่ครับเข้ามานี่ขอมีเพียงเท่านี้ครับ
หรือว่าตัว ไททันคอกแมน มีไททันคอกแมนตัวเดียว
ขอกราบสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
เราจะผ่านเนี่ย ใช้ 1,500 เพราะผมหาวางสองตัวตรงนี้ดีกว่า แล้วก็อัพ600อะไร อัพ600นี่ มันจะได้มาทางนี้ได้ไง โอ้ไม่นะ ดูทรงน่าจะแพ้มั้ง วะของผมมันอาจจะบักนิดนึงนะครับ ยัง โอ้ไม่นะ หลับหนึ่งตัว หลับดี ฮะ what เพราะว่า <laughs> แบบบัก โอ้โห โถส้วมเยอะเกินไปดูดิครับ หลุดไหมเนี่ย ฮัลโหล <laughs> ดูทรงน่าจะหลุด สุดยอด เน็ต ว้าว ผมดูทรงแล้วหลุดแน่นอน ผมอัปเกรดรอเลย โอ้ย แพ้เลย โอเค ดูทรงลงคลิปไม่ได้เลยแหละครับ skip เลย เนี่ย skip เลย ว้าวอะไรท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม เพราะว่าผมห้าม skip wave ดีกว่าเนาะเอาแล้วไงห้าม skip เด็ดขาด ไม่งั้นมันจะแหลกตายอ่ะลอง skip หนึ่งครั้ง เพื่อเอาเงิน อยากได้เงิน โอ้โห โอ้โห แหลกแหลกโอ้โห ผมดูทรงแล้วไม่รอดแน่นอนโอ้อุ้ย ตัวนี้มีปีกออกมาด้วยอเมริกาพันเหนื่อยมากเดลานโป้งโป้งอุ้ยปลารัวมากเลยครับ โอ้โหแหลกมาก โหแหลกมาก ขอให้มันผ่านเถิด อ่ะให้มันแหลกกว่าเก่าเฮ้ย ขอถอนคำพูดได้ไหม ก็บ้าแล้วถอนคำพูดไม่ได้แล้ว โอ้โห หา แหลกกว่าเก่า ถ้ามันแหลกกว่าเดิมแบบนี้ อาจจะมีสิทธิ์ เด้ง ออกจากเกมนะครับ โหตัวละครไม่เห็นยิงเลย ว่า เอาแล้วไง Minigun Toilet สวัสดี โอ้แล้ว แล้ว ฮะ เห็นอะไรไหม <laughs> เออสุดยอด ทำไมมันค้างวะวันนี้ ไม่ใช่ ต้อง เติม เงินแล้วแหละ เดี๋ยวเจ้าว้ามาตรงนี้ได้ไงผีกระสือ ตอนแรกผีกระสือ ฮะ ฮะ ผมว่าต้องวางดัสปริงเกอร์ตรงนี้ด้วย เอ้า อะไร อะไรของมัน เฮ้ยเลเวลเต็มแล้ว damage 1,800วงพอ ใช้ได้ดีนี่ เฮ้ยผมมีไอเดียใหม่แล้ววางตรงนี้มีตัวหลวงก็จะได้ปาทางไปทางนี้ โอเค เดี๋ยวหาวางสองตัวไว้ก่อน ป้องกันป้องกัน เยอะมาก ไม่เกือบกด skip แล้วเกือบกด skip อย่าทุกคนห้ามกด skip เด็ดขาด ถ้าใครแบบ โทรศัพท์ lag ๆอย่าเพิ่งกด skip เลยนะครับ ไม่งั้นโทรศัพท์คุณจะมีอันเป็นไป ก็คือ lag นั่นเอง โอ้โหดูเลือดดิเดี๋ยว วาร์ปได้ ตัวเทา นี่ครับ สภาพเน็ตโคตรจะดีแล้วก็โทรศัพท์ค้างๆแหลกๆแบบนี้ โห 2,500 4,000 โอเค ทำไมผมไม่มาตรงนี้เลยเนาะ เปลี่ยนความคิดใหม่ละ มาตรงนี้แทน อะไรเนี่ย ขอสคิปเลยแล้วกัน อยากได้ตังค์ โอ้โห นานมาก คือชนะตัวเดียว มันไม่ได้แย่ที่คิดนี่นา ดูดิ โอ้ย ใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอ้ เอาละไง มีตัวละครมาแล้วเนี่ย ผมเห็นมันวาร์ปได้เลย ผมรู้สึกว่าเราจะชนะนี่นะครับ เลยเปิดเสียง เนี่ย เพลงมันแบบโคตรแต่งเลยครับ อยู่ นี่ก็เวฟ 18 แล้วครับ จะมีตัวเล็กๆ โอ้โห ยามาเป็นกองเลยครับ โอ้โห ก็แหลกๆอยู่นะครับ เอ้ย เพราะว่าน่าจะชนะแน่นอน โอ level max แล้ว นี่มันจะได้ตีวงกว้างๆแบบนี้ ผมคิดว่าจะวางดาร์คสปริงเกอร์ตรงนี้เลย นี่ อัปเกรดเลเวล 2 ก่อนนั้นจะเพิ่มหูฟังมา มีแค่น่าจะอัปเกรดเลเวล 3 เนี่ย ผมจำได้ เหมือนตุ๊กตาน่ารักมาก คือหอกสีน้ำเงิน เสื่อมฮาคิเลย หอกคาตาคุริ ไม่ใช่ละ ว้าว เพิ่งเวฟ 19 เอง ผมรู้สึกว่ามันโคตรเยอะกว่าเก่าเลย ดูดิ แล้วก็แหลกด้วย อ๋อ ก็จะทำ damage นิดนึง อุ้ย มันเยอะแปลกๆเนาะ ก็เริ่มแหลกแปลกๆด้วย นี่ดาร์คสปริงเกอร์แมนผมก็เลเวล 3 แล้ว ซึ่ง damage 2,500 โห อะไรเนี่ย โคตรจะแหลก skip ให้มันแหลกกว่าเก่า ผมรู้สึกว่าหงอนไก่มันใช้ได้ดีอยู่นะครับ นี่ก็อัปเกรดไททันสปริงเกอร์แมนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวมันหาย ไททันสปริงเกอร์แมนผมหัวหาย ไปได้ไง โดนปรสิตเข้าสิงจนหัวหายเลยเหรอ หรือว่าอะไร โอ้โห ดาร์คสปริงเกอร์แมนแบบ jetpack หัวก็หาย อะไรกันครับนี่ โอ้ ไททันสปริงเกอร์แมน โอ้ นี่เวฟที่ 23 แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ 1 ทุ่ม 11 นาที ผมเหลือสอบวันสุดท้ายแล้วก็รออาวุธ แต่ละข้อสอบมีชื่อผมด้วย เดี๋ยวนะ มีใครสังเกตอะไรไหมครับ มันเริ่มจะแหลกมาก เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไททันสปริงเกอร์แมนผม เดี๋ยว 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 ผมว่าไม่ใช่แล้ว ไททันสปริงเกอร์เกย์ ดูดิครับ ถอดผ้า โอ้โห ใส่ชุดดำ อะไร ดาร์คไททันสปริงเกอร์แมนเกย์นะ ผมได้ชื่อใหม่ละ ดาร์คไททันสปริงเกอร์แมนเกย์ ชื่อนี้เหมาะสมมากเลยนะครับ นี่ วางสปริงเกอร์วูแมน ทำไมมันน่าประหลวดแบบนี้ มีแค่แขนกับมือ แขนกับขา ใช่ ใช่ แขนกับขา โอ้โห อันนี้ก็มีแขนกับขา แหลกกว่าเก่ามั้งนี่ ลูกเตะกังฟู โอ้ ตายแล้ว ผมจะหาวางสปริงเกอร์วูแมนอีกตัวตรงนี้ นี่ ดาเมจมัน 5,000 นะครับ ขอให้มันผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สปริงเกอร์วูแมนแขนสีชมพู สมัยนี้โคตรฮอต ถึงฮอตแต่ต้องไปกินลูกอมเมนทอส โอ้ โอ้ย จะแต่งคำคมให้ฟัง อือฮึ ว่าน่าจะชนะแน่นอนนะครับ ขอให้มันชนะเร็วๆ ก็ได้นะ นี่มัน 17 นาทีแล้ว มันรอนานมาก ผมรอนาน โอ้ย ที่ 27 สักที ในที่สุดผมก็จะได้เงิน 200 แล้ว โอ้ โอ้โห พากันเตะเนาะ ตัวละครแต่ละตัว ขนาดสกีบิดี้ยังหัวขาวแล้ว สกีบิดี้ทอยเลทเนี่ย โห ยังจะมีตัวเราจะแอบจะหลุดเหรอ มันต้องวางสปริงเกอร์ เอ้ย เดี๋ยว อุ๊ย <laughs> นี่มันมิวแทนเกย์ครับ มิวแทนทอยเกย์ โห เห็นไหมครับ ทำไม โอ้ย ยังไม่ปรับเปลี่ยนอีก เพราะว่ามีแต่ตัวละครเกย์เกินไปแล้วมั้งครับ วางดาร์คสปริงเกอร์แมนที่มันเวอร์ชันถือหอกนะครับ จะวางไว้ตรงนี้ นี่ แล้วผมก็จะวางอีกทางหนึ่งตรงนี้ โอ้ย คืออะไรนี่ ฮึโคตรโหด วางดาร์คสปริงเกอร์แมนตรงนี้ ก็เก มาครับผมก็จะพามาดูรีวิวตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับ แต่ส่วนที่เหลือนั้นมีแต่ตัวเกย์ทั้งนั้นเลย โอ้ เดี๋ยวอีกไม่นาน เกมก็จะจบแล้วครับ นี่ครับแต่ละตัวก็จะแบบแต่งมากๆเลย โอ้ อย่าบอส อุ้ย มิวแทนเกย์มาอีกแล้ว รู้สึกว่ามีแต่ตัวเกย์ทั้งนั้น ดูดิ วิผมอยากรู้หน้าตาบอส บอสไม่เกย์บอสคนดีคนนี้ บอสตายก่อนไป โอเค ชนะ อ้าว โอเคครับ คลิปนี้ ก็จะจบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับ ใครที่ดูจนจบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อให้กำลังใจเป็นคลิปผม และผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ